เมื่อกี้ทวินบอกไม่อร่อย แต่พอพูดกินไปกินมาบอกว่า yummy
อืม เป็นอันที่สองแล้วนะครับ
yummy ไหม yummy ใช่ไหม
ยัมมี่อืม
yummy นะคะทุกคน
อ่าเดี๋ยวให้ลิทานให้เพื่อนๆดูนะ
อันนี้จะทานนี้ก่อนนะ สีชมพู pink
ทานพิงค์นะครับผมนี่ดูครับงับงับงับ
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างครับอลิสบอกเพื่อนๆหน่อยรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก กรอบกรอบนะคะกรอบกรอบแล้วก็จะอร่อยมากค่ะ
เก่าๆแล้วหวานหวานเยอะไหมหรือพอดี
พอดีเลย
อืมพอดีนะเมื่อกี้ได้ทานสีอะไรไปครับสีพิงค์ใช่ไหม
อันนี้ทานสีชมพูไป
อ่าแล้วคราวนี้จะทานสีอะไรเพื่อนๆสีเขียวมีอันเดียวนะทุกคนใช่อ่ะ
อันนี้เกี่ยวมีไอเดียเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวลิจะ
สีเขียวน่าจะอร่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวให้ทวิน
ถ้ามีอันเดียวน่าอร่อย
ใช่ไอ้ทวินต้องทานสีเขียวเพื่อนดู เป็นไงรสชาติ
สีเขียวอร่อยมากเลยทุกคน
อ้าวแล้วมีอันเดียวด้วยทวินก็อร่อยคนเดียว
อืม